เจ็ดวันนับจากวันนี้ไปนะคะ สิ่งดีๆอะไรที่รอเราอยู่นะคะ ถ้าใครที่คิดว่าไพ่ใบนี้ที่มี่จะจับขึ้นมาเป็นของเรานะคะ อยู่ฟังจนจบ แต่ถ้าคิดว่าไม่ใช่นะคะ เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ มี่คิดว่าการที่เรามาเจอกันในคลิปนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันอาจจะเป็นไพ่ของคุณก็ได้นะคะ มีสิ่งดีๆอะไรรอเราอยู่เนาะนะคะอ่ามี่จะเปิดให้มามา โอ้โห ตอนนี้คุณอาจจะอึดอัด หรือว่ามีเรื่องอะไรที่ทุกข์ใจ มีเรื่องอะไรที่เขาเรียกอะไรนะ อ่าคิดกังวลนะคะอยู่นะคะ เป็นเรื่องที่ไม่ดีแหละนะคะ แต่คุณเชื่อไหมว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี เห็นไหมเนี่ย มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ ถ้าในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเราอยู่ คุณอาจจะมีโชค มีลาภนะคะ เข้ามาเห็นไหมเนี่ยนะคะไพ่ใบแรกอาจจะเรากำลังกังวล เรากำลังมีเรื่องที่มันทุกข์ใจ มีเรื่องที่ไม่รู้จะไปยังไงต่ออะไรเงี้ย แต่บอกไว้เลยว่าต่อจากนี้นะคะ มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ จะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนคอยเกื้อกูลคุณคุณอยู่นะคะ มันเป็นใบของการเงินเลยนะคะใบของโชคลาภโอ้โห ใบนี้ขึ้นมา ใครที่ถามเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ งานการงานมั่นคงเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ แล้วมันก็จะสำเร็จถ้าสิ่งที่คุณหวังไว้นะคะ ทุกอย่างที่คุณกำลังทำอยู่มันกำลังไปได้ดี แล้วมันจะพาคุณไปสู่ที่จุดที่ดีที่สุดนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ถ้าเราเคยติดขัดอะไรมา ถ้าเราเคยผิดหวังอะไรมา จากนี้ไปชีวิตคุณกำลังจะไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ขอให้เรามั่นใจในตัวเราเอง แล้วก็มั่นใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเราอยู่นะคะ ขอให้เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในตัวเองให้มากนะคะ สิ่งนี้ใบไพ่ใบนี้คือบอกเลยว่าดีนะคะ ดีตั้งแต่ไพ่ใบเมื่อกี้แล้วนะคะ ทุกคนใครหวังเรื่องการเงินการงานความรักนะคะ สมหวังแน่นอนไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความการสมหวังนะคะ ใครที่มาเจอมี่นะคะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ ขอให้เราคิดดีพูดดีทำดีบอกเลยว่าไพ่ใบนี้จะพาคุณไปสู่จุดที่คุณต้องการแน่นอนนะคะ อย่าลืมสวดมนต์นะคะ อย่าลืมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ อุทิศบุญกุศลให้กับกายสังขารของเรา เจ้ากรรมนายเวรของเราแม้กระทั่งเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราทุกคนนะคะ ท่านจะช่วยหนุนนะคะ ช่วยหนุนให้เราไปในทางที่ดีขึ้น สิ่งใดที่มันเคยติดขัดมันจะมันจะค่อยๆหายไปนะคะ เจ้ากรรมนายเวรจะค่อยๆลดโทษให้เรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกื้อหนุนเกื้อกูลเรานะคะ มีเป็นกำลังใจให้ทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีที่มาเจอคลิปนี้นะคะ